มาแล้วครับขบวน สี่หนึ่งห้า นะ วันนี้ได้ GA สี่ห้าห้าสาม นะครับทำขบวนมานะครับวันนี้ GA สี่ห้าห้าสาม เพิ่งทำ ห้าเก้าเจ็ด มาเมื่อวานนะ มาตาพุธบ้านกระโดนนะ วันนี้ก็มาทำ สี่หนึ่งห้า นะครับ วันนี้ก็ช้าอยู่ หก นาทีนะครับขบวน สี่หนึ่งห้า ไปแล้วครับขบวน สี่หนึ่งห้า นะ